กำหนดการพิธีรดน้ำศพ เตี่ยทวีศักดิ์ ปีติทานันท์ อายุ 91 ปี โยมบิดาของพระเดชพระคุณพระมงคลพัฒนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าวาดวัดหลักสี่ราชสโมสร ณ วัดหลักสี่ราชสโมสร ตำบลยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร วันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายน 2567 เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีพิธีรดน้ำศพ เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีพิธีบรรจุศพลงโลงแบบจีน เวลา 19 นาฬิกาสวดพระอภิธรรม ขอเรียนเชิญได้ไปร่วมพิธีดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน